ครับ สวัสดีนะครับ หมอท็อปนะครับ แพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาด้วย เริ่มด้วย interesting case ก่อนเลยนะครับผมก็เคสนี้ไม่ได้น่าสนใจเราทำอะไรให้กับคนไข้เรามาดูกันเลยนะครับ หลายท่านถามมาเยอะมากเลยว่า เอ๊ะ แล้วผมบางเวลาอายุมากขึ้นเนี่ย มันสามารถปลูกผมได้ไหมคนไข้ที่อายุเยอะแล้ว เคสนี้เราผมมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะผมบางทั่วหมด แล้วก็คนไข้เนี่ยอายุ 57 ปี แล้วก็ถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เอ๊ะแล้วมันจะแน่นได้ขนาดไหนเนี่ยพื้นที่มันเยอะมากเลยทั้งด้านหน้าด้านบน แล้วก็ท่อนสำคัญคือว่าผมบางแบบเนี้ยปลูกแล้วไม่อยากทานยา เพราะกลัวเรื่องสมรรถภาพทางเพศจะลดลง จะทำได้ไหม แล้วก็ถ้าบางบริเวณมันกว้างเลยเนี่ย ทั่วหมดเลยเนี่ยเราแก้ไขยังไง ที่สำคัญกว่านั้นคือว่าแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันจะดีอย่างที่คิดไหมเคสนี้เนี่ยตามมาดูตอนแรกนะฮะคนไข้เนี่ยผมบางบริเวณด้านหน้า โชคดีที่สุดเลยเคสนี้เราดูแล้วว่ามีผมเส้นเล็กๆอยู่เยอะมากเลย แล้วคนไข้บอกว่าไม่อยากทานยาหมอท็อปหรือทานก็ทานเป็น microdose เราใช้วิธีไหนดี ผมบอกคนไข้บอกว่าไม่เป็นไรครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามีอีกหนึ่งทางเลือกคือตัวที่เรียกว่าตัว nano fat นะฮะ เราใช้ตัวไขมันของคนไข้ search Chat GPT ด้วยนะฮะ nano fat for hair loss เป็น literature เรียกว่าคือจะมีอยู่เยอะมากเลย คือเอาไขมันของคนไข้ออกมา เอาออกมาแยกเสร็จแล้วเนี่ยเอามาปั่น ปั่นเสร็จแล้วมาทำเป็นไขมันเรียกว่าโมเลกุลเล็ก ฉีดเข้าไปใต้ผิวถามบอกว่าไขมันไปทำอะไรทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณที่หนังศีรษะมากขึ้น ไม่ต้องทำบ่อยนะฮะทำเสร็จแล้ว1ปีเนี่ยถึงค่อยประเมินว่าจะทำต่อหรือไม่ทำต่อ ท่อนสำคัญกว่านั้นคือ เป็นของคนไข้ 100%ตรงนี้ผมก็เลยฝากไว้ก็เลยคุยกับคนไข้ก่อนว่า เอ๊ะ เราไม่อยากปลูกผม ผมบางทั่วแบบนี้เราทำตัว nano fat ไปก่อน เพราะว่าผลลัพธ์มันจะดีขึ้นได้เนี่ย ท่อนสำคัญหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าย้ายผมด้านหลังมาแล้ว ผมมันจะหมดจริงๆแล้วไม่หมดนะฮะ ย้ายมาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะหมดจากที่หนึ่งไปจากที่หนึ่งว่ามันจะไม่ขึ้นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ graft เนี่ยให้น้อยที่สุด ส่วนสีม่วงเนี่ยมันจะร่วงตลอด เคสนี้เนี่ยผมบางเยอะมากเลยด้านหน้า ผมบอกว่าเดี๋ยวกระตุ้นแล้วก็ปลูกร่วมกัน แล้วก็ทานยาเนี่ยพิจารณาอาจจะทานก็ได้ หรือไม่ทานก็ได้ ถ้าทานก็จะทานเป็น microdose ก่อนจะทำได้ไม่ได้เนี่ยเราดูก่อนว่าด้านหลังพอมีไหม ด้านหลังคนไข้ท่านนี้ไม่อยากโกนผม เราใช้เป็นเทคนิค long hair นี่คือหลังทำทันทีนะ ผมไม่สามารถใส่ได้แน่นเปี้ยทีละเอียดได้เพราะพื้นที่กว้าง แต่ผมทำให้เส้นเล็กๆเนี่ยโตขึ้นมาได้ ก็ฝากมาให้ดูนะฮะ เป็นหนึ่งในเรียกว่าคนไข้พอใจ ผมจะไม่ได้เรียกว่า success story ที่มาแชร์นะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าความพอใจของคนไข้แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ก็เลยมาให้ดูพยายามถ่ายให้ชัดที่สุดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็ฝากมาให้ดูนะว่าจากเส้นเล็กเนี่ยสำคัญมาก พอเราใส่แล้วเราจะได้เรียกว่าเป็น cosmetic density นะฮะ เคสนี้ก็คนไข้ต่อเนื่องมาทำตัว FRM หลายท่านจะงงศัพท์ว่า FRM คืออะไร search ได้นะฮะ Fractional RF for hair loss หลังจากทำปลูกผมแล้วเนี่ยเราเสริมด้วยตัวนี้ไป ก็เอามาให้ดูว่าอายุเยอะปลูกผมได้ไม่อยากทานยามีหลายอย่าง และที่ผมมาให้ดูเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะกับผู้ที่ติดตามว่าไม่ใช่ทุกเคสที่จะประสบความสำเร็จ หรือได้รับความพึงพอใจด้วยเหตุผลที่ว่าเราไม่สามารถการันตีความพึงพอใจได้ แต่ผมทำให้ดีที่สุด ก็ฝากไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ เดี๋ยวที่หน้าผมไม่อยู่นะฮะจะไปเป็น speaker ที่สเปนฮะเรื่องอะไรแล้วมีอะไรเทคโนโลยีอะไรน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาฝากกัน